Rabbit
เอา
Rabbit
มากินก่อน
เอียให้อาหาร Rabbit เหรอคะ เอียให้อาหาร Rabbit อยู่ เอาอะไรป้อน Rabbit ลูก ระวังมือนะคะ เอาอันนี้ออกให้น้องนั่ง
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
อันนี้ผักสลัดพี่ย่าพูดสิ
ผักสลัด
ผักสลัด เจ้า Rabbit กินผักสลัดนะ แล้วก็มีแครอทด้วยนะลูกเนาะ มีแครอทด้วย
ฮะ
รับอีก รับอีกชื่ออะไร รับอีกชื่ออะไรคะ
ระวังมือนะคะ
เอาหางคุย
เอาผักมาป้อน Rabbit เหรอคะ ให้ Rabbit ชื่ออะไรดีล่ะ ให้เจ้า Rabbit ชื่ออะไรดีนะ
ชื่อคัพเค้ก
<laughs> ชื่อคัพเค้กเหรอคะ
หมดแล้วอ่ะ
กดแล้วมีอันใหม่นะคะ
เหลือแต่น้ำ
มีแครอทด้วยนะคะ
อ้วนเลย
อร่อยไหมเจ้า Rabbit
อ้วนเหมือนเอย่าเลยค่ะ
ขนนุ่มๆจังเลย Rabbit ขนนุ่มจังเลย
เรียกตัวนี้มั่งจริง ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
อ๋อ เขารักกัน ว้าว มี3ตัวเลย พี่เอียมาป้อนอาหาร Rabbit โอ้โห คงจะหิวน่าดูเลย ค่อยๆกินนะเจ้า Rabbit อย่าแย่งกัน
หมดแล้วเหรอคะ
เอาแครอทให้เจ้า Rabbit ด้วยสิ ว้าว ขนนุ่มไหมคะ นุ่มไหมลูก ขนนุ่มไหม นุ่ม โอ้โห มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วนี่ เป็น4ตัวแล้วเนี่ย ระวังเบียดพี่จ๋าลูก กินเยอะๆนะเจ้า Rabbit พี่ย่ามาให้อาหาร Rabbit ที่เจปาร์คค่ะ ศรีราชามีโซนให้อาหารสัตว์ด้วยนะคะ ที่บริเวณด้านหน้า ร้านดองกินะคะ ในเจปาร์ค มีโซนป้อนอาหารสัตว์สำหรับเด็กๆด้วยนะคะเพื่อนๆ คนไหนที่มาเที่ยวที่ดองกิศรีราชาหรือว่าเจปาร์คนะคะ ก็มาแวะป้อนอาหาร rabbit เหมือนน้องเอย่าได้นะคะ มีผักไว้ให้บริการเด็กๆด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ถ่ายไปคืนเองแบบนี้เก่งมากค่ะ
เอาอีก เอาอีกค่ะ
Rabbit น่ารักจังเลย บ๊ายบายค่ะคุณพ่อ เอาเพิ่มอีกเหรอคะ ทานเยอะๆนะเจ้า rabbit ให้ป้าป๋าถือให้ไหมคะ ถือเองเหรอคะ
รักดีกินเก่ง